จากมนุษย์เงินเดือนจะสร er mm ้างตัวเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของแบรนด์ได้ยังไงคลิปนี้โค้ดบีจะเล่าให้ฟังนะครับผมมีเคสตัวอย่างอยู่หนึ่งเคสแล้วกันนะครับผู้หญิงคนนี้เป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนปกติเลยครับหปีนะครับเขาก็จะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยหครั้งนะครับผมแต่มีอยู่ปีหนึ่งครับเขาเลือกที่จะไม่ไปเที่ยวต่างประเทศครับแต่เขาเอาเงินตรงนั้นครับมาบินไปจีนกับโค้ชบีครับคุณเชื่อไหมครับว่าชีวิตของเธอเปลี่ยนทันทีเลยครับเพราะตั้งแต่เธอกลับจากที่จีนมาทริิิิปปปปธธุุกกกจับบ้นนนแทททททีีีี่่่่่เเเเเอออาางงไไยวญหล ตามปกติที่คนไทยนิยมไปเที่ยวกันเนี่ยเธอเปลี่ยนเอามาซื้อทริปไปจีนกับโคชบีครับเธอได้มาเห็นครับที่ประเทศจีนเขาขายอะไรกันได้ไอเดียในการทําธุรกิจมากมายเลยครับและสุดท้ายเธอก็เอาสินค้าพวกนั้นนะคบไปเริ่มขายออนไลน์เองครับแล้วที่สําคัญนะครับเธอนั้นเนี่ยได้เรียนคอร์ส t ิ๊กต็อกสอนสดเจอตัวจับมือทํากับโคชบีด้วยครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยใครมาทริปจีนกับโคชบีโคชบีก็จะแถมสอนการตลาดให้ด้วยนะลงทุนแค่ครั้งเดียวครับตอนบินไปทริปจีนกับโคชบีครับแล้วหลังจากนั้นคร เธอก็กลับไปต่อยอดทําธุรกิจนะครับแรกๆทําเป็นรายได้เสริมครับงานประจําเธอก็ยังทำครับช่วงเย็นเธอก็ขายของออนไลน์ครับแต่รายได้จากการขายของออนไลน์เยอะขึ้นเรื่อยจนในที่สุดเธอสามารถลาออกจากงานประจําได้ครับแล้วก็รับของจากจีนไปขายสร้างเป็นร้านค้าใหม่ของตัวเองนะครับขายดิบขายดีจนจะพัฒนาไปเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่แล้วนี่แหละครับก็คือมันอยู่ที่คนเราครับว่าถ้าเราบอกตัวเองว่าเรายังไม่พร้อมเราจะไม่มีวันพร้อมครับแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มลงมือทําโดยที่คุณไม่จําเป็นต้องรอพร้อม แทนที่จะเอาเงินไปเที่ยวแต่เอาเงินไปต่อยอดธุรกิจมาทริปจีนมาท,ทริปธุรกิจกับโค้ชบีชีวิตเปลี่ยนได้ภายในไม่กี่เดือนเองครับผมนี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นพนักงานหรือมนุษย์เงินเดือนอยู่แล้วอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับคุณลองพิจารณาดูนะครับว่าคนที่มาจีนกับโค้ชบีเขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้คุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถทําได้แบบนั้นครับทริปจีนของโค้ชบีเดี๋ยวนี้มี3แบบแล้วนะครับหนึ่งนะครับไปเมืองควางโจ้ครับเมืองควางโจ ทั้งหลายครับต้องไปที่เมืองกวางโจครับหรือแบบที่2ครับมาเมืองอีอูครับผมอย่างที่โคชบีนั่งอยู่ตรงนี้ครับอีอูเนี่ยเป็นเมืองขายของถูกขายของใช้กระจุกกระจิกขายสินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับของใช้20บาท40บาท60บาทแบบนี้นะครับผมต่างๆเหล่านี้ครับคุณสามารถมาที่นี่ได้ครับแล้วก็เอาไอเดียไปเ่ายอดทําธุรกิจคุณได้หรือถ้าเกิดใครยังเลือกไม่ถูกว่าจะมากวางโจดีหรือมาอีอูดีนะโคชบีมีทริปที่มาทั้งกวางโจและอีอูพร้อมกันภายในทริปเดียวด้วยนะครับโคชบีแนะนาอย่างน เพิ่งเริ่มต้นนะครับคุณจะมาเมืองไหนก็ได้ครับแล้วแต่ว่าสินค้าที่คุณต้องการอยากจะขายหรืออยากจะมาหาไอเดียนั้นเป็นอะไรค้ณบีแนะนําให้คุณได้หมดอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าการมาจริงกับโคชบีเนี่ยค้บีไม่ได้สอนแต่ฝั่งซื้ออย่างเดียวเท่านั้นนะไม่ได้สอนคุณแค่มาหาโรงงานมาซื้อของในต,ตลาดอย่างเดียวยังสอนคุณทําการตลาดสอนยิ่งแอดเฟซบุ๊กสอนขายของบนทิกตอกแล้วถ้าเกิดใครมาจริงกับโคชบีได้แถมข้อทิกตอกสอนสดเจอตัวจับมือทําวันเดียวจบทาไปเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้คุณกลับบ้านไปด้วยฟรรรรรเเเลยยยพาาาาาะฉะฉนนัั้้้้คคคุุุณณไไไม่่่ตตอออออองงงหหวบถกกกิิิดดดทํธจจ ได้เสริมจากการทำธุรกิจขายของออนไลน์จร well. so ิงทริปกับโค้ชมีเหมาะสมกับคุณมากๆครับผมทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดในการเดินทางรอบต่อไปกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง t ิกต็อกนะครับให้กลับไปที่แอป a c e b o o k นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้ครับผมมแลล้วกก็ทชเาาาสออถยยีด เติมเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์